ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อยการันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
สกอตดีปีใหม่ขออวยพรให้สบายดีเหมือนเดิมสดชื่นเหมือนเดิม happy เหมือนเดิม เริ่มปีดีๆดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลแล้วหรือยังพิเศษลดสูงสุด 33% ถึง 15 มกราคม 2566
Original แท้ๆแบบ KFC ต้องไก่แน่นๆคลุกเคล้ากับแป้งสูตรต้นตำรับ ทอดร้อนๆเพื่อรสชาติแบบ original ที่ไม่มีใครเหมือนไก่ tender สูตรผู้พัน combo 99 บาทถึง 4 มกราคม 2566
เรียวมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณูไม่มีรสไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็นสดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
ยิ่งทำผมยิ่งช็อต ยิ่งทำผมยิ่งเสีย ไม่เห็นเงาสวยเหมือนที่ร้านเลย ลองครีมนวดมาหลายสูตรแล้วจนยาเจอนี่ ใหม่แพนทีนครีมนวดดุดเคลือบแก้ว ช่วยซึมซาบล้ำลึกด้วยคอลลาเจนและโปรวิตามิน 2 เท่าช่วยฟื้นบำรุงผมช็อตเสีย 3 เท่า ให้ผมดู shine ขึ้นเงางามมีน้ำหนัก จากผมช็อตให้ดู shine
ใช้แพนทีน
ครั้งแรกดรีมี่ชานมไข่มุก 3 in 1 สไตล์ไต้หวัน
แค่เทซองไข่มุกลงในน้ำร้อนจากนั้นก็เทผงชาและทำให้ไข่มุกเวียนหัวนิดหน่อยใส่น้ำแข็งแค่นี้ก็จะได้ชานมไข่มุกสไตล์ไต้หวัน Dreamy ชานมไข่มุกพร้อมชงชงง่ายหายาก
สุขสันต์ทุกวันพฤหัสบดีโปรคุ้มกลับมาอีกครั้งที่ The Pizza Company ถาดที่ 2 เพียง 1 บาทถึง 29 ธันวาคมนี้
สกอตดีปีใหม่ขออวยพรให้สบายดีเหมือนเดิมสดชื่นเหมือนเดิม happy เหมือนเดิม เริ่มปีดีๆดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลแล้วหรือยังพิเศษลดสูงสุด 33% ถึง 15 มกราคม 2566
ผิวคล้ำ มีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วย 3 ขั้นตอน เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด กันแดดแตงโม ผิวดูเนียนใส ผิวสวยพร้อมเสิร์ฟ จุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
เช้านี้ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นความสุขง่ายๆด้วยเนสกาแฟเรดครับ ที่เติมความสุขจากกาแฟสองสายพันธุ์ หอม กลมกล่อมมาเริ่มต้นเช้าดีๆด้วยกันนะครับเนสกาแฟเรดครับ
Bucket มาปาร์ตี้เกิด KFC Festival Bucket 399 ฟรีเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลถึง 1 มกราคม 2566
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ที่มีลูทีนซีแซนทีน วิตามินเอมีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น ลองเลย
ดื่มนมตราหมีโกลที่มีคุณประโยชน์ทั้ง 7 แล้ว go ลุยไปให้สุดฝัน Go สู้ตายเพื่อเป้าหมาย Grow กล้าออกไปให้โลกเห็น นมตราหมีโกลกับ 7 คุณประโยชน์ อร่อยตอบโจทย์ได้ทุกวัน
นิวทิติภูมิ
นี่ แล้วไม่ต้องถอดเสื้อรูปนี้เราไม่ต้องถอดเสื้อ
วันเกิดไงเล่า
ละครลิงแสนรู้ อาหารไทยโบราณ อีกสักครู่ใน Daily Show
จะไปยืนอยู่ตรงนั้น